EP นี้จะพาทุกท่านมาพบกับรถจากค่าย Yamaha อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นคือเจ้า Yamaha Tiara 120 cc จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ Yamaha Tiara 120 cc รุ่นนี้นะครับ จะมีโฉมหน้าคล้ายๆกับ Honda Nova Tena นะครับ มาด้วยพร้อมกับขุมพลัง 120 cc 5 สปีด ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ระบบโช้คหน้าจะเป็นแบบดัมนะครับ จะเป็นแบบดรัมเบรก มาพร้อมกับโช้คโชว่าแบบดรัมนะครับ รู้สึกว่ารุ่นนี้ทำออกมาจะมี 2 ตัวนะครับ จะเป็นดรัมกับดิสเบรกนะฮะ ที่ผมเห็นมา หน้ากากหน้าจะคล้ายๆกับ ดูเผินๆก็จะคล้ายๆกับ Honda Nova Tena เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ จะเห็นได้น้อยมากครับ แต่ผมว่าก็สวยดีนะครับ ส่วนของเรือนไมล์รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยครับ เพราะเพิ่งไปขุดออกมาครับ <laughs> อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟสูงต่ำนะฮะ ตรงนี้เป็นเปิดปิดไฟ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ปกติแตรโช้ค เป็นแบบคลัตช์มือนะฮะ 5 สปีด สเตอร์หน้าคันนี้จะมาพร้อมกับ 14 ฟัน สเตอร์หลังจะเป็น 36 ฟันนะครับ 428 standard นะฮะ รุ่นนี้ จะเป็นแบบ monoshock นะครับ หรือที่เรียกว่าโช้คเดี่ยว รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ monoshock แล้วก็ swing arm จะมาแบบ arm คู่นะฮะ แต่จริงๆแล้วเดิมๆ swing arm รุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้จะเป็นสีม่วงเนื่องจากเจ้าของได้เอาไปทำการทำสีใหม่ให้เข้ากับตัวรถตรงนี้ เป็นสีม่วง ระบบเครื่องก็เป็นระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะฮะ 120 cc 5 สปีด ส่วนคาร์บูเรเตอร์รุ่นนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างซ้าย ตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคาร์บูเรเตอร์รุ่นนี้ มาพร้อมกับเบาะโยชิมูระนะครับ ทางเจ้าของได้เอาไปทำการปาดบางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลายนี้จะเป็นลายที่ค่อนข้างที่จะฮิตนะครับ ในสมัยนั้น ก็โดยรวมคันนี้ก็เป็นรถที่เคยแต่งมาก่อนนะครับ ดูจากเบาะ ปาดบางและโช้คหน้านะครับ แต่ปัจจุบันเจ้าของได้ ทำการคืนเดิมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้จัดว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ฮิตในหมู่ วงการมอเตอร์ครอสนะฮะ เพราะว่าบางคนเขาได้ ทำการเอารุ่นนี้ไปทำการยกสูงนะฮะ ใส่เป็นชุดล้อมอเตอร์ครอสนะหน้าหลังยกสูงหน้าหลังเลยครับ ดุมหลังจะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ มีแบบดิสเบรกหลังหรือเปล่านะฮะ แต่ที่ผมเห็นส่วนมากจะเป็นดัมเบรกนะฮะ มาพร้อมกับยางหลัง 250 17 1.4 ครับ แล้วก็ท่อด้านข้าง เป็นแบบ ท่อด้านข้างไม่ใช่ท่อลอดนะฮะ จะไม่เหมือนกับ Yamaha JR 120cc นะฮะ จะคล้ายๆกับ Yamaha Speed นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Yamaha Speed นี่ แต่ Yamaha Speed ผมว่าน่าจะออกมาที่หลัง ตัวนี้นะครับ ดุมด้านหน้าจะเป็นแบบดรัมเบรกนะฮะ มาพร้อมกับโช้คโชว่า แบบดรัมเบรกนะ ดุมหน้าจะคล้ายๆกับ Yamaha Mate 100นะฮะ จะเป็นดุมตัวเดียวกันนะครับ แกนล้อใช้เบอร์เดียวกันครับ เท่าๆกัน ลูกปืนเบอร์เดียวกันครับ ยางหน้า 225 17 นะฮะ 1.4 แต่ผมชอบ แคร้งเครื่องรุ่นนี้มากเลยครับด้านนี้ครับ เขามีความเป็นเอกลักษณ์ดีครับ คือจะมีแบบลักษณะแบบบุ๋มๆเนี่ยครับ สวยดีครับ ทำมาเป็นเอกลักษณ์ น้ำมันเครื่อง 950 CM3 นะครับ การจุน้ำมันเครื่อง ปลายท่อรุ่นนี้จะเป็นปลายท่อคล้ายๆ Honda Nova Dash นะครับ จะเป็นปลายที่มีใช้น็อต3ตัวเหมือนกันครับ ตรงนี้จะเป็นน็อตล็อก3ตัวเหมือนกัน จะคล้ายๆ Nova Dash นะ จะคล้ายๆ LS 125 มีความคล้ายคลึงกันอยู่ครับ ส่วนคางหมูรุ่นนี้จะเป็นคางหมูแบบ เฟรมชิ้นเดียวเลยนะครับ จะเป็นเฟรมตั้งแต่ชิ้นบนลงล่างเลยนะครับ ถึงจนถึงล่างเป็นคางหมูชิ้นเดียวเลย จะไม่สามารถถอดแยกแต่คางหมูได้อย่างเดียวนะครับ จะเป็นเฟรมเต็ม ล็อกกันทั้งแผ่นเลยครับ ส่วนแผงคอบนล่างรุ่นนี้จะเป็นแผงคอคล้ายๆกับ Honda Nova Tena นะครับ คล้ายๆ Honda Nova Tena Honda Nova Dash นะครับ บนล่างจะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีจุดที่ผิดกันอยู่นิดนึงก็คือ ทางด้าน Honda Nova Tena เนี่ยจะเป็นน็อตแบบประแจเบอร์10 12 14นะครับ แต่อันนี้จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นน็อตแบบหกเหลี่ยมนะฮะจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ในส่วนของเสื้อสูบฝาสูบจะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับ แบบคล้ายๆกับ Honda Nova Tena นะครับ จะใช้ครีบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ โดยการใช้อากาศวิ่งผ่านครับ ระบายความร้อน จะมีลักษณะที่โตเหมือนกันนะครับ จะมีลักษณะเสื้อสูบที่ใหญ่กับขุมพลัง 120 ซีซีครับ ส่วนของหน้าไฟนะครับ จะเป็นหลอดไฟใช้แบบหลอดธรรมดานะครับ แต่ไฟจะเป็นไฟแบบตาเพชรนะครับ สวยงาม หน้ากากจะคล้ายๆเทน่านะครับ ก็เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าหลอดไฟคันนี้จะใช้เป็นหลอดไฟแบบ 12 โวลต์นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมลืมบอกไปครับ ก็โดยรวมถือว่าเป็นรถที่สวยงามครับ อีกรุ่นหนึ่ง ถือว่าเป็นรถที่น่าเก็บครับ ถือว่าเป็นรถนอกกระแสที่น่าเก็บอีกคันหนึ่ง ก็ EP นี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ เดี๋ยวผมจะหารถมารีวิวเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ